นโยบายอุดหนุนและตรึงราคาพลังงานเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่เกิดความตระหนักในการประหยัดพลังงาน ทั้งที่ระบบขนส่งในเมืองหลวงมีทางเลือกมากกว่าในอดีต
ก็คงต้องเป็นรถไฟฟ้าครับ แต่ว่าอยู่ที่เราจะนั่งรถอะไรไปต่อรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าตอนนี้ผมว่าสะดวกสุด ครับผม แล้วก็อีกทางเลือกก็มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ในช่วงเวลาเร่งด่วนผมว่าก็เร็วไม่แพ้กัน
ถ้ามีรถประจำทางอวกาศก็ถือว่าสะดวกมากพอแล้ว
ยิ้มหวานดิ นี่ คุณยิ้มหวาน
นะครับ ตรงจุดนั้นถ้าเราไม่ fix เวลาต้องรีบไปให้ทันเวลานะครับ ก็เรื่อยๆก็ รถสาธารณะ
นี่
คุณแปรงสีฟันคุณอันไหน
รถแอร์รถแอร์นะครับ
เพราะการที่เราเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชนของ
ยอด คุณเปลี่ยนแปลงมาด้วย ก้มหันหลังแปลงแก
ส่วนรวมเนี่ย
กำลังจะแปลงเลยอะ
ในแง่ของพลังงานเนี่ยมันทำให้เราใช้พลังงานต่อหน่วยน้อยลง เช่นรถคันหนึ่ง
จุ๊บก่อนจุ๊บคุณจุ๊บก่อนดิ
รถไฟฟ้าเนี่ยบรรทุกคนได้เป็นร้อยคน
เลยกล้องแล้วเลยกล้องแล้ว
ใช้พลังงาน แต่รถเก๋งคันเดียวนั่งคนเดียว
จุ๊บดีๆดิ
ปากหมูดิปากหมูดิ
แล้วรถส่วนตัว ใช้พลังงานหลาย
จุ๊บดีๆดิ
ปากหมูทำไงปากหมูอ่ะ
สิบ
แม้ความเป็นทางเลือก
โอ้ย
แต่ข้อเท็จจริงประชาชนส่วนใหญ่ในกรุงเทพยังนิยมเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวถึง60%และใช้ระบบขนส่งมวลชนเพียง40%เท่านั้น
คุณจุ๊บดีๆดิ จุ๊บก่อนเร็ว
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเคยศึกษาไว้ก่อนหน้านี้ว่ารถยนต์นั่ง 500ซีซีมีอัตราสิ้นเปลือง
หมุนดิ ยืนแล้วหมุนกระโปรงดิ
10-12 กิโลเมตรต่อลิตร
ยืนหมุนกระโปรงดิคุณ
หากคำนวณจากการใช้งานเฉลี่ยปีละ
ลุกหมุนกระโปรงดิ
25,000 กิโลเมตรจะเป็นค่าใช้จ่ายเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงถึง
หมุนชุดเนี่ย
100,000 บาท หรือวันละไม่น้อยกว่า 270 บาท
ก่อนดิคุณ
ถ่ายวิดีโอ
ซึ่งหากรถยนต์ส่วนตัวในกรุงเทพที่มีกว่า
จุ๊บดิเดี๋ยวเขาก็จุ๊บให้นะ
3 ล้านคัน จอดทิ้งไว้ที่บ้านเพียงวันเดียว
โน้ต
จะประหยัดน้ำมันไปได้ 21 ล้านลิตร
จุ๊บดิเดี๋ยวเขาก็จุ๊บให้นะ ถ่ายวิดีโอไว้
หรือคิดเป็นเม็ดเงินกว่า 1,000 ล้านบาท
ไอหยอง
พิมพิมลปัญญานะไทย PBS รายงาน
หลังจากที่กองทัพเรือต้องยุติโครงการจัดหาเรือดำน้ำผ่านการใช้แล้วจากประเทศเยอรมนี
เดี๋ยวโดนเตะ
แอปเปิล
เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายด้าน แต่ว่าล่าสุดนั้นทางกองทัพเรือก็ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้
แอปเปิลแก้มป่องอ่ะ แก้มป่องไง
เบบี้เฟส
จัดหาเรือฟริเกต2ลำวงเงิน 30,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการทหารเรือนั้นยืนยันความโปร่งใสและความจำเป็นเพื่อมาใช้ทดแทนเรือฟริเกตที่จะปลดประจำ
หมุนเท้าดิคุณหมุนเท้า คุณหมุนเท้า นี
หมุนโชว์ในนี้ดิ
การใน่อีก 3 ปีข้างหน้า และย้ำด้วยว่าโครงการจัดหาเรือดำน้ำยังคงอยู่ในแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างกำลังรบ
อ่ะหมุน เอา หมุน
คุณดวงทิพย์เยี่ยมพบรายงาน
นี่พี่ออสปล่อยขาดิหมุนใหม่ดิหมุนใหม่ดิ
การจัดหาเรือฟริเกตชุดใหม่
นี
ตามคุณสมบัติการรบแบบ3 มิติ
ไปให้ถูกกล้องดิ
ทั้งใต้น้ำผิวน้ำ
นี่
และต่อสู้อากาศยาน
โอ้โหไม่เห็น
ทางนู้น
เพื่อรักษา
ไม่เห็น
ดิคุณ
อธิปไตยทาง
ไม่เห็น
หันไปทางนู้นนี่
ทะเล ในเวลาที่
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่
กองทัพเรือไทยยังไม่มีเรือดำน้ำเข้าประจำ
อ่ะ
นี่
การ เป็นความจำเป็นตามแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างกำลังรบ
คุณรั่วเลย
โดยล่าสุดได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรี
เต็
จัดหาเรือฟริเกต2 ลำ
มกล้องเลย
วงเงิน 30,000 ล้านบาท
เออบ๊ายบายบ๊าย
ไม่ทันได้ถ่าย
ซึ่งเป็นงบประมาณภายในของกองทัพเรือเอง
บาย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนแล้วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
กองทัพเรือต้องการเรือฟริเกตเร่งด่วน ทดแทนเรือหลวงชุดพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
เดี๋ยวปัดเดี่ยวเลย
กองเรือฟริเกตที่ 1 ที่จะปลดประจำการในอีก 3 ปีข้างหน้า
ทั้งไม่บ่ายทั้ง ตีนทั้งมือเลยทีนี้
เพิ่มขีดความสามารถในการปราบเรือดำน้ำและถ่วงดุลอำนาจกำลังรบกับประเทศอื่นๆ ในด้านเรือดำน้ำที่ไทยยังขาดองค์ความรู้ในด้านนี้อย่างแท้จริง
จังจริง ยืนดิยืนดิ
จุ๊บให้ยาย่าก่อน
การจัดซื้อเรือฟริเกตของกองทัพเรือแบ่งเป็น
ยาย่าชื่ออะไรคุณ
2 ระยะในช่วง 7 ปีนี้ โดยจัดซื้อครั้งละ 1 ลำ ใช้เวลาจัดสร้าง 3-4 ปีต่อลำ โดยขณะนี้
ร้องเพลงนี้
ยังไม่ได้มีการสรุปว่าจะจัดซื้อจากประเทศใด
กูไม่เป็นอะไร
แต่เน้นคุณสมบัติตรงกับที่กองทัพเรือ
หนูไม่เป็นอะไร
กูไม่เป็น
ต้องการ
อะไรนะชีวิตอะคุณ
อะไร
โดยมีคณะ
ชีวิต
ชี
กรรมการครับพิจารณาครับถ้าเกิดความต้องการของเราเรา
วิต หด นา
กว่าจะออก
ต้องการอะไร
กูไม่เป็นอะไร
ได้นะ
กองทัพเรือก็กำหนดความต้องการของเรา
เพลงอะไร
ชีวิต
แล้วก็บริษัทไหนเสนอความต้องการก็จะเอา
ขุดหลุมนี่
นอน
ตามวงเงิน
นอน
เดี๋ยวถามดิแม่ชื่ออะไรไอพ่อชื่ออะไร
งบประมาณตามวงเงินนะแล้ว ความต้องการของเราเป็นตัวตั้งเขาก็จะพิจารณา
พ่อชื่ออะไรคะ
เสนออีกทีตอนนี้ยังไม่มี
อุ้ย
พ่อชื่ออะไรคะ
บริษัทไหนยังไม่ได้ชอบใครอะไรไม่มี
พ่อชื่ออะไรคะ
เรือฟริเกตจัดเป็นเรือรบอเนกประสงค์ เป็นกำลังรบหลักของกองทัพเรือทั่วโลก
ชื่ออะไรคะ
ถูกออกแบบให้มีความอ่อน
ชื่ออะไรคะ
พ่อชื่ออะไรคะ
ตัว ทั้งภารกิจลาดตระเวน
เขาชื่ออะไรคะ
คุ้มกันกองเรือและทำการ
พ่อชื่อตุ่ม
เขาชื่อ
รบ
แม่ชื่อออส
เรือฟริเกตสมัยใหม่
พี่ออส
มีขนาดระวางขับน้ำ 3,000 ตันขึ้นไป
ยาย่าชื่อติ๋ม
อายะชื่อ
ทำงานในทะเลลึกได้ พิสัยทำการไกล
อายะชื่อติ๋ม
และมีระบบอาวุธที่ทันสมัย กองทัพเรือยังมีโครงการปรับปรุงระบบกำลังรบเรือฟริเกตในชุดเรือหลวงนเรศวร
ดูความได้
กองเรือฟริเกตที่ 2 เพื่อพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางทหาร